ไม่เกาะหนาเพียงสั้น อย่าเกาะหนาสั้น
ที่ลังกา
ยีร่างกายครับพี่
ขา
จ๋า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเช็ดให้
เอ้า มันไม่ได้
มันเปื่อนน้ำไม่ซื้อหรอก
ต้อง ไม่
น้ำจากฟ้า ชโลมปอบผิวคุณ โตเกียวเพิ่งมารับดีแต่โตเกียว
ตัวเดียว เอาเท้าใส่อย่างนี้
ไปห้ามเอาอยู่โรงเรียนไปร้านข้างหรอกวันนี้ไปรับ
มาเต็ม
วันนี้ไปรับเอาอยู่โรงเรียน ตามจริงวันนี้ เมื่อนี้เมื่อนี้ไม่น่ากินสารไม่ได้กินสาร อ๋อหนูนี่เด็กลูกนี่เด็ก นี่เด็กเหนือจ้ำหนึ่งสองจ้ำไม้น้ำตุ้ม ไม้น้ำตุ้ม แล้วแล้ว ไม้น้ำตุ้ม
ระวังความพี่ด้วย กิน
เอาได้ไหมกดได้ไหม
กดนี้กดนี่
กดไหม
ไม่กดนี่ นี่แล้วนะ
หนูกินไหมลูก สุปากไม่ตากินครับ เป็นมาปากแซลมอนซูชิ
อยู่ในท้องหนูชอบกินปลาแซลมอน
ระวังตาก่อน
อยู่ในท้องที่หนูอยากหนูหนูอยากหนูชอบกินปลาแซลมอน
มาจ้าพี่ พี่ลูกพี่จ้าจ้า
สอนยังไง สอนยังไงสอนยังไง เอาเอาเอา สอนยังไง
แป๊บนึงครับ
มาสอนยังไง
พ่อสอนอยู่หนูยังกับพ่อสอนเหรอ
สอนยังไง
ทางนี้ครับ
สอนยังไง
มาลงครับไปสอนไหม สอนไหม
เล่น เอ๊ะ
เอาไหม
เอา
มันบริตัวมันเก็บไม่ได้ลูกมันเป็นแบบนี้มันเป็นวิธีการเล่นนี้ลูกเบอร์ก็ได้ว่าเบอร์
ไหน
มันเป็นสี่ข้อนี้ นี่
ไม่ใช่สีเขียว
เขาเห็นตีเป็นสี่เรียน
เขียวสีเขียว
อ่ะเออ เดี๋ยวเปล่าซุ่นเดี๋ยวเปล่าซุ่นจับ
ไปตรงนี้ไปตรงนี้
นี่ไง
เอ๊ะเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ไง ไม่แล้ว ว้าวไม่หลุดนะ เอามามา เอาพี่ใส่แล้ว อ้าวเราจะได้กินเมื่อไหร่ข้าเนี่ย
เอาคิดก่อนป้อนข้าวพี่ก่อนนะลูกนะ
เอา ไปเลยนะ
โตเกียวรอพี่จริงได้ไหมล่ะ
โกเรียกป๊อปป๊อปเลย
เอาหรอมา ยาวด่ากล่องด่า นี่ตัวแตก นี่ตัวแตกได้ดี เพิ่มกลิ่นเพิ่มกล่องด่าเพิ่มหัว โอ้ยายหนอ
มันสอนยังไงอ่ะ
ซอยอย่างนี้
ไหน
แต่โอ้ยยกเอามือจับ เอามือสองมือ
ตรงไหน ตรงไหน
อึ๊บ
อืม
นี่นะครับจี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 
มันสอนยังไงอ่ะ
มันถอดไม่ได้นะเพราะมันเป็นของผู้ใหญ่ไม่ยื่นออก
กิน จะกิน
ลุกขึ้นก่อนมาดีดีเออพูดดีๆเออ กินแล้วห้ามกระโดดโอเคไหม โอเคไหมครับโอเคบ๊อบโอเค
อยากกินคอยอยากกิน
จะไปกินบอกโอเคบ๊อบเจ้ากินบ๊อบกินครับ
นับ
หอมแก้มพ่อยัง ว้า ห้ามกระโดด นั่งลงอย่านอนอย่านอนลุกขึ้นแบบนี้ใช่ ห้ามกระโดดมันจะเข้าคอเล็กน้อยถูกต้องให้เฉยๆถูกต้อง ติ๊กเกอร์
พ่อ
ใหม่หรือเก่าจ้า ปัจจุบันจ้าตอนนี้คุณรับชมไลฟ์สดอยู่เด้อตอนนี้หกโมงสี่สิบหกโมงห้าสิบแล้ว
คุณพ่อ
ไปวะนี่เข้าไปมีไฟ เรื่องของหวานเรื่องปลาแซ่บมันก็เลยเป็นนั่งเงือก อ๋อ นี่นะ จะไม่เอาเป็นนั่งเงือกนั่งอย่าง เอา เอา นี่ข้าพ่อไอ้ดียังหัวบ้าง เป็นนั่งเงือกวะนี่ นั่งเงือกวะ เป็นนั่งเงือก อันนี้ แขกว่าแต่ก็บอกจง ไม่ต้องหัวลูกไปไหน มีแต่หัวรอ คนอะไรมีแต่หัวรอ มือนี่ทั้งสิเปิดทุ่มหนึ่งบอสเฟรมมาบ้านหนึ่งทุ่มตรงเป็นปะวะ
โอ้ย
หนึ่งทุ่มตรงบอสเฟรมมาบ้านเพื่อโทรมาอยู่ ว่าจะซื้อของมาฝากหน่อยเหมือนกัน หนึ่งทุ่มตรงบอสเฟรมมาบ้าน แต่วันนี้
ของแม่ก่อน แม่ แม่ แม่ลองดู
วันนี้ จะเปิดตัว
นี่ แม่ลองดู
ครีมทาหน้าฟินออร่า
เร็วๆหน่อย
สกิน ฟินออร่าสกิน ฟินออร่าสกิน ทั้งลูกกับอันทั้งไปทำลูกพี่น้อง ประจวบก็ดีหลายหลายอย่างมันเป็น จังหวะไปรับได้ จังหวะมัน หลายอย่างก็บอก ก็แต่มาหรอกก็แต่มาก็ดีแล้วพี่น้องก็แต่มาก็ดีแล้ว
หนูได้เก็บที่หมาแล้ว
นะ
หนูได้เก็บที่หมาแล้ว
อืม
หนูเด้ง หนูเด้ง
มันไม่ได้ยินหรอก
หนูเด้ง
เอาหนีมือไม่ออกไปไม่ออกไปลูกมือมือมือ ระวังมือเพราะเราแบบ ฉี่มือ มือมือ
แล้วเปิดบนได้เลย
ฉี่มือ เหลือไปไหนเดียว
เปิดบอได้
ให้ตากินบ่พอเก็บให้ตากินบ่ลูก
เด้ง
โอเคบ่ลูก
อิ่มแล้ว
กินไปใช่ไหมกินน้ำอ่ะ อิ่มแล้วกินน้ำ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเจ้าพระได้กินอย่างอยู่ไปไง เจ้าพระได้กินอย่างเลยเจ้ากินแต่ขนมปัง
แม่ลูกอม
แม่ที่บอก
ใช่
แม่ที่บอกแม่ แม่
แม่ คุณขอเล่นยังไง
ทำมานี่มา เอากินน้ำ กินน้ำตามสีนั้นคือ มันจะบาดคอ มันจะหวานคอจำมันจะหวานคอจำ
ตัวเล่นเลยแล้ว
เป็นอารมณ์ดีมีความสุขใช่แล้ว
เล่นไปไหนอะ
เก็บขี้หมาลงไปลงไปข้างล่างไหมล่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างไหม
ลงไปข้างล่าง
ทำอะไร เก็บขี้หมา
ไปที่หมาที่หมาหนูได้เก็บแล้วเก็บเสร็จแล้ว
อืม อืม
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มื่อนี้วันนี้จะเปิดตัวครีมนะครับผมใครที่รออุดหนุนครีมอยากได้ครีมดีๆเอาลูกไป
ไปเล่นข้างล่าง
เดี๋ยววันนี้เปิดตัวครีมด้วยแล้วก็ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ข้างล่าง
ใครอยากกดตะกร้าเอานี่เลยเนาะเตรียมตัวกดตะกร้าเลยลงไปข้างล่างกัน
ปอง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 
ตรงข้างล่าง หนูจะลืมของลูก
ปอง ปอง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 
เอานี่ไปด้วยนะของเล่นเนี่ย
ปอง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 
ยิงนวด
ไปทางนี้
ครีมของบอสบิ๊กใช่ครับเป็นครีมผมเองทดลองเองใช้เองกับหน้าตัวเองคือใช้ดีมาก
ก็ไม่ไป
หลังๆมาทำไมหน้าใส
ก็ไม่ไป
บอกเลยอิ่มยังชัวร์ไหมนี่ชัวร์ไหม
วะ ก็ไม่ไปวะ
ชัวร์ไหมเอาอีกไหม
บอก
กินอีกบอจ้า
บอก
บอจ้า
ไป
กินกัน อืม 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 ลูกผู้ใดบ้างลูกผู้ใดบ้างกินตาช่างอะไรนั่งเหงือกจะพี่ด่าไปวันนี้ ไป
โตเกียวต้องใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแสงล่างก็ได้ มาลูกมา ไปแสงล่างได้ลูก
เออเออเออ
หืมค่อยมาค่อยมาไปไปลงไปดีไป โนโนโนผมต้องจับมือลูกเออ โอเคไป
น้ำใครน่ะ
ผมจับมือนะครับมาลูกมา
น้ำอยู่เล่น
อาตีถูกแค่หรอบอก
แม่บ้าน
ก็ดีใช่ปะ โซฟาสงสัยจะได้แกะอีกแล้วมันจะมันจะเซนสิ้นไหม
โจจะมาแกะ
ไปเราให้แม่มาถูบ้านลูกไปเราหลบมา เราหลบมาเลยครับ สาดให้จะใส่เนื้อ เอาลูกมา ตำรวจโจมาแล้ว
สวัสดีครับ
ตำรวจโจ ขี่ม้าเกลตี มามาใครจะเป่าลูกโป่งมาหาพ่อมานี่มา เด็กน้อยทั้งหลายเลย เอากินน้ำกันไหม โอ้ยด่าจีเปียก อุตส่าห์กันไหม
เอาผมไป
เอา ให้ให้โจไปมากันเนี่ยนี่ไง
แกะ แกะให้หน่อย
ได้ครับผม
หน่อย
เอาโต๊ะมาแล้วเด้อ
แกะ
ดากดากดาก มาเราจะเป่าลูกโป่งแล้วว้าย
ว้า วว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว
ไว้
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป่า
ทำงี้ ระวังเข้าตาเอามือออกก่อนเอามือออกก่อน จับจับจับ เอาไม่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 ขอเราหายเลยไม่ ไม่เหลือหมด ระวัง ดู นี่อะไรจับจับตรงนี้ เวียง ไปแล้วนู่นนู่นไปแล้วนู่น
ไม่ได้ซื้อไม่บอก
ให้เป็นบ่ เปียกไหม เปียกเท้าไหม สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้ว ปิดประตูร้อนหน่อยเร็ว พี่แต่เรียกได้ไหม
เอาไม่บอก
เอา เบิ้งเบิ้งเบิ้ง แค่เปลี่ยนยุบบ่ บีบแห้งๆบีบแห้งๆ ไปเลยวิ่ง วิ่งโอ้ยไปไหนมานี่มานี่ ทำไหมลูกทำไหม ให้พี่ถ่ายด้วยไหม พี่ถ่ายด้วยอ่ะจับมา จับ
เก่งมากเลย
อันนี้ไปแล้วอุ้ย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  อ๋อเราต้องบีบถ้าเราถ้าเราอยากให้เป็นแบบนี้ต้องบีบให้มันเป็นไป
ไปทำไม โตเกียวระวังโตเกียว ว้าว ไป ไม่ได้อะ
เกียวใหญ่มากแก้วลูกข้างหลังแก้วแก้ว มาแล้ว มา
ด้วย ด้วย
หนูมือก่อนระวังตาระวังตาหนู
ว้าว
โอ๊ยระวังตาระวังตาไปอยู่ไปอยู่ข้างๆพ่อนี่ เข้าตา
ไม่ได้
หนูออกอย่าออกนะเข้าตาอย่าออก ไปแล้วหนู
ไม่ได้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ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 
ไปแล้ว
อ่ะถือได้อยู่
ตัวไหนนี่
เอาไปหันละ เดี๋ยว
ไม่ได้เลย
ถือพ่อหน่อยออนแล้วแกน่าจะจะว่ากันไม่ต้องพ่อติดนี่ก่อน ระวังมันหดหล่นนะลูกนะ
เดี๋ยว พ่อเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งลูกไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เดี๋ยว
พ่อติดไม้ก่อน อีกนึงไปข้างล่างอะไรวะ
พ่อ พ่อพ่อพ่อลงจะถือ
จ้าลูกไปหนึ่ง
ถือ ถือด้วย
สวัสดี เอฟ ซี นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันคนสวัสดีนะครับ
ไม่ได้เลย
หาอะไรอ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
โทรศัพท์ใต้พรม ก็พ่อนี่ หมูเด้ง ทำได้ไหมน่ะ โอ้ย โอ้ยพอได้ขี่พอมา พอได้ขี่พอวะ จุ๊บพอยัง พอจุ๊บคนไหน โตเกียว โตเกียวได้เล็กมากโอ้ย โตเกียวได้เล็กมากเอาเอาตามกล้องไปเอาเอาตามกล้องไปเอา เอาไปยังเดี๋ยว เอา โอ้ยคนละเมื่อยน้ำเดีย ตามกล้องพ่อละบาดนี เอาไปวิ่งบีบ บีบ
บีบกดไว้โตเกียว
พุ่นเก็บนู่นเก็บนู่นวิ่งไปนู่นวิ่งแรง
เกียวเป็นไป
เออเอาเอา หัวลาย หัวลายลูกข่อยหัวลาย เฮ้ยเจ้าน่ะ เจ้าน่ะแม่ไง เอาไหมเนี่ยยังไม่นี่ อย่ามาตามกล้องพ่อนะ
อยาก
เงือดไหลเอาไปบีบ บีบไปนู่นบีบไปนู่นเกี่ยว ไปนู่นนู่นนู่นไปนู่นพุ่น
เดี๋ยว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไปนู่น เอาเอาต่ำกำแพง โอ้ยไปแล้ว หนูวิ่งไปนู่นลูกวิ่งออกไปไหมลูกไปทางนู้นนะตัวเกียวนะเกี่ยววิ่งไปทางนู้นน้ำค่อยมีลมแรงมาเสียบ
เดี๋ยวไป
แต่ไปล้างมือทีเดียว
ไป
ไปแลน
ตัวเกียวไป
ไปทางนู้น
วิ่งไป
ไปทางนู้นอย่าไปทางพุ่นไปทางอย่างบอกมันไม่ล่มมันนะ บอกมีลม
โอ้โหสบู่เต็มพองเลย
ฮะ ได้กินอยู่บ่ ฉันก็ไม่ได้กินวะ บ่ได้เอามาปิดเป็นบ่หัว
กดเรากันแล้ว
ไม่ขยะอยู่นี่ไหม โอ้ยมันบอกถิ่มมันเอาในถังคือเก่า มันลอยมาจากถังนั่นมันต้องมัดไปถิ่มเด้ มันบ่ได้ถิ่มมันอยู่ในถังคือเก่าแหม่มันกับเมียนละเนาะ
ผู้ใดเก็บ
นี่ดิเก็บแต่ว่าโชว์เหมือนเดิมไหม
กลิ่นโชยมาก
เออ มาลูกมาได้ไหมแต่พ่อพ่อพ่อโชว์น้องก่อนมาพ่อโชว์น้องก่อน น้องจะวิ่งล้มมานี่มา มันบ่ได้ดอก
ไม่ได้เลย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไม่ได้ เขาเป่า
หนูไปทางหนูไปทางโน้นหนูไปทางฝั่งโน้น ทำแบบนี้ดู
ไหน จ้า ด้วยแน่เลย เย้ไปเลย ไหน
ลบ มันที่เข่าตาไม่เข่าตา
โตเกียวต้องขยับมา
โตเกียวบางพ่อมันก็เข้าตาทีนี้น่ะ
ว้าว
มันเป็นไรวะ
มาต้องเป่าเป่า เป่า ว้าว หมดได้เลยค่ะ
มันบ่ได้เลย
อะไรถึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วมาแล้ววะ
ลบลบลบ
มาแล้ว ไปแล้วเลย ไปแล้วไปแล้วว้าวว้าวไป
ดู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 
ไหน จ้าเอาถึงเฮ้ย เฮ้ยมันลอยไปหลังบ้าน พ่อ เครื่องบินเครื่องบินพ่อ
ไหน
เครื่องบิน
โอ้ยบ้านพ่อมีเครื่องบินด้วยโอ้ย มาเตรียมตัว
โอ้ย ว้าว ไปนะ ไปนะไปเลยต้องใส่น้ำ ไปเลย ไปเลย ได้นะเลย
ไป
ไหน
โอ้ เราจะไปอยากจะขึ้นมาเหยียบขาไข่ไหมไง เกี่ยวดู
เอาเอา เปียก
ล้างมือไหม เหนียวไหม
ไม่เหนียว
พ่อเอาเอาแขนแขนเสื้อขึ้นให้
ว้าว ได้ ได้ได้ได้แล้ว
ไปวิ่ง
ว้าว
เกี่ยวมา เกี่ยว
ไหน ไปแล้ว ลูกโป่งนั่นเดินไป วิ่งไป ลูกโป่ง ลูกโป่ง ไปแล้ว ไปไปไป ไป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 
เหยียบภาษาปอละ
ไม่ได้ต้องใส่น้ำ
ใส่เยอะไหม
ไม่ใส่เยอะ จ้า โอ้ย หมดแล้ว
อ่ะ เราให้หมูเด้งทำดิหมูเด้งโชว์ดิ
ใหญ่
ในใส่ได้ไหม
นะ
ลองไหม
ฮะ
ลองไหม
ยัง
อ่ะพี่ลองให้แต่ลองก่อน
เดี๋ยวเฮ้ยพี่ขอ
พี่น้อง เอฟ ซี บ้างไงน่ะ หมื่นห้าสวัสดีครับ เอฟ ซี นี้เสียงใครบอ โทรศัพท์อยู่ใต้ผมเอายังคะ เอาแล้วนี่ไงโทรศัพท์ หนูลูกเอาให้พี่ตาเล่นด้วยมา กินน้ำปะ กินน้ำปะจ้า
พี่ขอหน่อย
ให้พี่ได้ตามด้วยนะนิดนึง
ด้วย
ไปพี่ตาไปไปวิ่งวิ่งครับ
หนูด้วย หนูด้วย
ทำให้ค่อย หลอดนิดนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มวนหลายเจ้านะไปไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ขอหน่อย ขอของหนู ของหนู
เสียงชัดไหม
หน่อย เอาให้หนูหน่อยเอา
แป๊บหนึ่งได้ไหมครับจุ๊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 บชื่ออย่างนี้แล้วก็บีบให้พี่ตาก่อนหนึ่งครั้งได้ไหมหนึ่งครั้งก่อนได้ไหมครับโอเคพี่ตาหนึ่งครั้งเราให้พี่ตาไหมโอเค ไปเอาตัวมาตั้งนี่เลย
ไปแล้ว
มา
ขอลองด้วยไหม
อะไรนะครับ
ขอลองด้วย
ขอลองด้วยได้ไหม
ขอลองด้วยได้ไหม
ได้ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
จุ๊บพ่อ พ่อชื่ออะไร
พ่อบิ๊ก
หล่อหรือเปล่า
รอ
หล่อมากไหม
สามารถ
<laughs> ไป ทางนู้นนี่นี่ ให้ตาดูดู
ไม่ไปแล้วโตเกียว นั่งกับ
เอานั่งดีๆ
พ่อ
นั่งกับป้อ นั่งกับป้อนั่งกับป้อ
เอ๊ะเสียบแล้ว
เอานี่นี่เสียมานี่เปียกอยากแล้วน้ำพอ
เสียบ
หน่อยอยากแล้วเรียน
เสียบ
เอาผ้าเปียกมาเช็ดมือแน่เป็นยัง เช็ดมือบ่
บอ
มือเหนียวคัก
เช็ดมือเช็ดมือ
ถึงหมดหรือเปล่าอีกทั้งบ้างบ่
เช็ดมือ
อย่าไป